สวัสดีครับกิจชัย Honda ยินดีให้บริการครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาทำอะไรดีครับ
อ๋อเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องอะค่ะ
ครับ
เอ๊ะพอดีพี่ทราบข่าวจากเพจกิจชัย Honda เนอะว่ามีแคมเปญ Honda ท้าเปลี่ยนรายละเอียดเป็นยังไงมั่งอะคะ
ใช่เลยครับ Honda มีกิจกรรมท้าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วน 15 นาทีราคาเริ่มต้นที่ 99 บาทครับ
อ้าวแล้วถ้าเกินล่ะคะ
ลูกค้าสามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีในครั้งต่อไปได้เลยครับโดยทางร้านเราจะออกรหัสผ่านในแอป Honda Moto ของลูกค้าเลยครับลูกค้าสนใจที่จะท้ากับทางร้านเราไหมครับ
อืมจัดไปค่ะ
รบกวนลูกค้าสแกน QR code ให้หน่อยนะครับแล้วกดเริ่มเวลาให้หน่อยครับผมช่างเปาลูกค้าขอท้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วน 15 นาทีครับ
แคมเปญท้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วนภายใน 15 นาที
ลูกค้าครับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอคะเร็วขนาดนี้เช็คอะไรให้พี่มั่งคะ
รายการที่เช็คนะครับก็จะมีตั้งเบรกนะครับเติมลมนะครับตั้งโซ่เช็คระบบไฟแล้วก็หล่อลื่นครับผม
รวดเร็วขนาดนี้แถมยังใส่ใจทุกรายละเอียดราคาก็ไม่แพงเยี่ยมจริงๆค่ะ
ใช่เลยครับค่าศูนย์บริการ Honda Wing Center รวดเร็วทันใจราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับผม
ค่ะครั้งหน้าถ้าครบระยะแล้วเดี๋ยวพี่จะมาใช้บริการใหม่นะคะ
กิจชัย Honda ยินดีให้บริการนะครับ ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับและอย่าลืมล็อกสายรัดค้างทุกครั้งนะครับขอบคุณนะครับ